สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ สิบห้ากรกฎาคม เรามารับโชคนะครับ รับโชคนะ วันนี้มานอยกับลาว นะครับ ก่อนที่จะมาลุ้นรัฐบาลวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ ก็มาลุ้นนอยกับลาวกันก่อน อีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ค่อยมาลุ้นรัฐบาลกันนะครับ ตอนนี้กำลังจุดนะครับผมของงวดวันที่ สิบห้า นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ งวดนี้ก็เป็นงวดนอยบวกลาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าตัวแรกตัวไหนกันนะครับผม นะครับ ตายายนะครับ เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งกำลังขึ้นมานะครับ ดูนะครับใกล้ๆกันแล้วนะฮะ เมื่อวานนี่โอ้โหเลขสวยมากนะครับเลขสวยมากเลยเมื่อวาน แต่ไม่ปังครับ นะวันนี้วันนี้ขอตายายอีกวันหนึ่งนะเอาแตกทั้งนอยทั้งลาวเลยทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองเลยนะครับวันนี้นะ แก้มือเมื่อวานหน่อยนะครับเมื่อวานก็ ไม่เข้าเลยโดนนะครับเยอะเหมือนกันนะครับผม มีไก่ด้วยนะครับเนี่ยไก่นะครับไก่ แปดค่ำนะครับวันพระแปดค่ำที่จะถึงนี้เราจะ ทำหมายถึงว่า เอาไหว้นะครับไหว้ตายายแปดค่ำที่จะถึงนี้นะครับ นะ โอ้ลึกวันนี้ลึกครับวันนี้ลึกนะครับ อันนี้เป็นรูป นะครับ พื้นยังพื้นนี่ยังไม่เทเลยนะครับพื้นนี่ยังไม่เทเลย เดี๋ยวรอนะรอปังปังหวยวันนี้ก่อน นะครับรอปังปังหวยวันนี้จะได้มาปรับพื้นเทพื้นมาทำอะไรให้นะครับ นะเพราะว่าตั้งแต่เราย้ายมาก็อันนี้จะเป็นรัฐบาลงวดแรกนะครับที่ที่ออก ตั้งแต่ได้เชิญย้ายศาลอะไรมานะครับอันนี้คืองวดแรกแล้วนะครับที่ออกนะก็เดี๋ยวรอปังปังงวดนี้ก่อน ตัวแรกนะครับ เลขอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะครับ เป็นเลขสองนะครับผมเลขสองนะครับนะ ตัวแรกมาแล้ว นะครับเป็นเลขสอง นะครับสองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ว่าตกลงแล้วจะเป็นตัวไหนกันต่อนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับ จะศูนย์หรือแปดหรือเก้านะไม่แน่ใจ นะครับนะตัวที่สองกำลังไล่ไล่ลงมา ศูนย์หรือเก้าหรือแปดหรือศูนย์นะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับ เป็นสอง ศูนย์นะครับผม เนาะรอตัวสุดท้ายนะครับรอตัวสุดท้ายกันนะ เฮงเฮงรวยๆกันนะครับรอตัวสุดท้ายนะ มาแล้วนะครับครบสามตัวเลยนะฮะ สองศูนย์ หกนะครับ หกนี่ก็ กลับหัวก็เป็นเก้านะครับผมนะ ลองดูเนาะ เฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับนะ นะครับผมนะ เฮงรวยๆนะครับรวยวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็รวยซ้ำอีกนะครับ รวยกัน วันนี้พรุ่งนี้นะครับวันนี้ลุ้นลาวกับฮานอยไปก่อน พรุ่งนี้ก็ต่อด้วยรัฐบาล นะครับผม เฮงเฮงรวยๆทุกคนนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ